สบายดีปะลุง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องพาโชคอีกแล้วปะลุง มื้อนี้แม่ต้ากับบ่าวต้าเข้าครัว หากิน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง แม่ต้าเข้าครัวกับบ่าวต้าพี่น้อง เฮ็ดสองเมนู
สองหม้อพร้อมกันเลย
ก้อยหมูตับ ฮะ ผัดใส่อันนั้นเลยบ่ คือบ่ใส่กระทะ
กระทะมันน้อย
ว้าว <laughs> สูตรใหม่
สเต็ปใช่ไหม สเต็ปปูรูไปเลย
นี่นะนี่ ผัดใส่หม้อเลย กระทะมันน้อยพี่น้องเอ้ย มันคนยาก ผัดใส่นี่เลย
อันนี้ขั่วตับหมู
เขาเฮาก็หุงใส่หม้อได้ อยู่นี่
หวด หวด บ่แม่นมวย
หวด
คนไทยบางคนก็เอิ้นมวย
เอามาดูมาหนึ่ง ตั้งมัน ลงเลยแหละ
คนไทยเขาเอิ้นมวย
นี่
เป่า ใส่บ่ตับหมู คันผัดบ่เบิดก็ไว้มื้ออื่น เบิ่งทรงนี่คือสิหลายเติบอยู่
แกงอ่อนนี่
เขาน้องอ้อย
บ่แล้ว ส่วนกู แต่ผัดมื้ออื่นเนี่ย
หมาบักหน่อย
เบิ่งกระทะเฮามันน้อยเด้ มันมีกระทะใหญ่อะไรนะ ใส่ไข่มันไปอยู่ใส่เบิดวะ
อ้าว ไข่สองหน่วย ไปซื้ออีกบ่มี
ไข่สองหน่วย
แตะละ 100
100 กว่าเลย
70,000 เห็นในปั๊มน้ำมัน
ฮะ
70,000
อันนี้มันคือติดหมอใช่ไหม
น้ำมันหน่อย
สิใส่บ่ สิตักให้
ลงน้ำมันอีกบ่ซุ สองหน่วย พอบ่ พอกินบ่
พอแล้ว
อย่างนี้
พอแล้ว
บ่แล้ว หนึ่งเฮ็ดนะ พอข้าวผัดนี่
พอแล้ว เอาไว้มื้ออื่น
เดี๋ยวเอา ไว้มื้ออื่นกัน อื่นผัดใหม่ ช่วงน้อยเพิ่นมักกินนะ กว่ามัน
ไข่มันบ่หลาย
มื้ออื่นเดี๋ยวไปซื้อมาใส่อีกสองหน่วย
บ่เห็นหอดไข่
มันหอยลงไปหน่อยเนาะ
อะหยัง ซอสฝาเขียวบ่
แม่น
ว่ามันบีสำเร็จ
โอ้ย สิเอาบีสำเร็จมาใส่ เอาบีสำเร็จมาใส่มันคือผมอำลำไปแล้ว อยู่ดำปะปื้อ
พอแล้วอย่าใส่หลาย มันสิคิว
แต่พอมันหอม หอม
ไปเยื่องกับฝนกันแย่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 
หมุนลงไปตรงนั้นน่ะ
จะอี เออหลายเติบ
เอาเลย
เอามีดทางไหน
ตาพัดเขาใส่หม้อแกง หม้อกระทะมันน้อย มันคนเนี้ย
ย่านเหี่ยอีก สมออันนี้บ่ย่านเหี่ย
ได้หม้อกระทะบางใหญ่เด้คนสบาย คือตอนยืมก็จะเอามาเห็นนะกระปุก
แล้วที่เรียบร้อยผัดหมี่ อันนี้
มาเทียงกินยังเลยเจ้าเนาะ
เมนูป่นเห็ด อันนี้เมนูขัวตับ ขัวหรืออะไร ลาบหรือขัว
ลาบตับหมู
ลาบตับหมู
ตา
ถ้าเบิ่งตอนกินข้าวนำกันปะ
อาหารบ้านเฮา หนึ่งเฮ็ด หมกปลาเข็ง ป่นเฮ็ด ลาบตับหมู ข้าวผัดฮ้อนๆ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง
โซกน้อยป่วน สิกินข้าวบ่แล้วคะแนนโซกแล้ว
พี่น้องก็เอาแม่มาถั่วมากินกับ
พี่น้อง กินข้าวแลงในกลางสายฝน
ก็อยู่บน
ตกแซะสะแซะสะตลอด
อ๋อหนึ่งเฮ็ดลืมเอาเกลือเลย
โอ้ยไม่ได้เลย ไม่ได้
กินกับแต่
โอ้ยไม่ได้
แบ่งเลย
เอากะทิ
กินแล้วเลย แล้วแหละ แล้วเอามาไว้กินอุ่น
กินข้าวผัดนี่นะเหรอ มันไม่จ่อนะมาครัวนะ แก้วกับบุมี่
ย่าง
กินได้หมดถั่วบ่ลูก
จะมันสิ ไม่ว่า
เอางำ ไว้ไว้บ่กินนะในถั่วบ่กิน
ข้าวหอมนะ มันก็โยกมันสวย
กินกับเขาเลย
แม่มาอีก ไม่ขอ
หมกปลาเค็งมาเลยกิน มันบ่มี
บ่มีบ่กิน
บ่กิน
เสื้อพยายามจ้ากินได้
คนบ่มีบุญไม่ชงห้อยบอกยังบ่ได้กิน
เอา ใส่นะ
ไว้
โอ้ยกันสบาย ใส่แล้วจะกินเลย
พอพอแล้วครับ
พอแล้ว ใส่กินมาแล้ว
ก็มานั่งตั้งของเขาแล้ว
ไม่ใช่ชั่วเลยนะ
เนาะ นี่หัวคอยมันเอาใส่ไม่ใส่มากันเนาะ
แล้วก็นึ่งคนโห้ยเกลือเรียบร้อย ออกมากินได้เลย
โอ้ยเชื่อกันมาก
เพราะกับบ้านเลยมันมีคนกินออก มีคนกิน อ้าว บ่กินค่ะ กัดบาด กัดเอา กัดเอา ยังบาด
ไม่ดีๆ
ไม่สิ กินเหรอ ว่าไปขอใจหม้อเนาะ ไปขอใจหม้อวะ
อ้าว เรียบร้อย บาดนี้กินเบิ่ง บาดนี้กิน แซ่บ นั่งดีๆ นะลูก เจ้าคือสิซดอันใหญ่แท้
นี่ไงหมากถั่วเนี่ยพี่
สวยพี่
อันนี้เหรอ
อันไหนน้อยหนึ่งเหรอ เกิดเป็นว่าลง
น้ำมันเกลือ
ฮะ
น้ำมันเกลือ
น้ำมันเกลือ
มันบอกให้เนี่ย
เอาเรื่องใส่ไปตอนหนึ่งนะมัน หัว แล้ว
เจ้าหนึ่งค่ะ
ฮะ
เจ้าเป็นคนข้างใช่ไหมคะ
ว่าผมได้หัวหมอ
มา
ที่นี่
มันจะห่างมา
แล้วมันไม่เกิด ทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างแล้ว ทุกอย่างปลาดุกแล้ว
ทุกอย่างปลาดุกเลยลูก
ไปไป เต็มปากอาญาเลย
ทุกอย่างปลาดุก
<laughs>
ข้าวผัดเด้อจ้ะ กินข้าวผัดเด้อ เอาไหม
ข้าวผัดเด้อ
เว้าบ่ได้ เว้าบ่ได้ ข้าวเต็มปาก
ข้าวมันโชคเด้อ แซ่บๆ ก่อนเนาะ ก่อนเนาะ กินข้าวมันโชคเด้อ
แซ่บบ่ แซ่บ บอกนะ
ด้วย กินข้าวมันโชคเด้อ แซ่บๆ
โทษ โทษ โทษ
โอ้ย ตักมันเลย
แซ่บบ่ แซ่บเลย ยกโป้ ยกโป้ แซ่บ ยกโป้นี่ ยกโป้บ่ยกเบิด 10 นิ้ว แซ่บ มันบ่ขม มันบ่ขมทำหนาเห็ดนี่ มันขมนะ มันคือ ได้มันหนาเก็บเอาไม่ได้มัน เฮ็ดดอกเหลืองๆ นี่ เอ๊ะ เอ้ย มันหาขึ้นแล้ว
เฮ็ดหยังเคยเบื่อ
นะ แล้วมันถึงที่น้อยเบื่อ
มันข
มเนาะ มันน้ำมันออกเนาะ มันบ่ขมจ้ะ ไม่ได้น่ะ มันเป็นตะกร้องเนาะ
แม่เฮ็ดอยู่ มีมากกว่าผมแน่
ผมนี่อยู่นี่ เอา
เอาผัดโคน้อยหมดก่อนนะ
น่ะ พ่อใหญ่สิกินข้าวผัดเบิด ไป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  ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ช่องน้องพาโชค พอได้ค่าขนมซอยนางพี่น้องเอ้ย สบายดี